แตกหนึ่งที่หน้าช่องของลุงหนวดGoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับนั่นคือทางด้านเบียร์ริวครับส่วน3ตัวตุยเย่ไปไม่ต้องกังวลไปครับสำหรับใครที่เข้าไปอยู่ในบ้านของลุงหนวดGoalGoalGoa ที่ใต้โปรแล้ว คุณไม่กังวลแน่นอนครับเพราะในบ้านเนี่ยสดชื่นอิ่มแป้แต่สนั่นลั่นทุ่งทุกวี่ทุกวันอยู่แล้ว แต่ถ้าหากใครยังไม่เข้าลองเข้าไปดูครับ คุณจะได้อิ่มหนำสำราญกับความฟินตรงนี้นะครับ ที่ใต้โปรครับ ลองเข้าไปดูครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตจัดใหม่ครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับ เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษครับ ระหว่างด้านโรเดลเจอกับซาตันยูไนเต็ดครับในเวลา 3 ทุ่มครับ โดยทางด้านโรเดลครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 4 และมีเกมล่าสุดครับที่สะดุดแพ้มานะครับ ส่วนทางด้านซัตตันยูไนเต็ดครับ 5 เกมที่ผ่านมาสะกดชัยชนะไม่เป็นครับ แพ้ 3 เสมอ 2 ครับ และคู่นี้ครับสถิติ Head to Head เจอกันมา 6 ครั้ง แบ่งกันไปคนละ 3 ครั้งครับสำหรับการเจอกันที่ชนะนะครับ และวันนี้ครับด้วยเพดานเนี่ยเขาให้ทางด้านโรเดลมาไม่ถึง 1 ครับให้มาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นลุงมองว่ามีโอกาสค่อนข้างดีครับที่วันนี้จะเลือกเชียร์ทางด้านโรเดลครับเพราะว่าดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ครับทางด้านซัตตันยูไนเต็ดชนะใครไม่เป็นจริงๆครับไม่แพ้ก็ออกเสมอครับเพราะฉะนั้นวันนี้โรเดลดูดีกว่าแถมเล่นในบ้านจัดไปที่โรเดลครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนครับระหว่างทางด้านแอตเลติกบิลเบาเจอกับทางด้านราโยบาเยกาโนครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดยผลงานของทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับในเกมลาลิก้าเกมแรกสามารถชนะทางด้านเซบีย่าไปได้แบบเฉือนเลยนะครับ3-2ครับส่วนทางด้านราโยบาเยกาโนครับเกมแรกในลาลิก้าก็ชนะได้เช่นกันครับโดยชนะทางด้านกิโรนามานะครับ3-1ถือว่าออกสตาร์ทได้ค่อนข้างดีทั้ง2ทีมและวันนี้ครับเมื่อไปเช็คสถิติ head to head ครับของคู่นี้ครับในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางด้านแอตเลติกบิลเบาครับที่สามารถชนะราโยบาเยกาโนได้ทั้งไปและกลับครับและวันนี้ครับเพดานให้ทางด้านแอตเลติกบิลเบามาไม่เยอะครับลุงมองว่า 1-0 ก็น่าจะเพียงพอสำหรับทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาแล้วครับเพราะนั้นคู่นี้ครับสำหรับมุมมองลุงความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านฉะนั้นถ้าให้เลือกเชียร์สักหนึ่งทีมลุงขอมองไปที่แอตเลติกบิลเบาครับพี่น้องมาต่อที่คู่ที่3ครับเป็นบอลกัลโช่เซเรียอาแมตช์แรกของทางด้านอินเตอร์มิลานและทางด้านโตริโนครับคู่นี้จะแข่งในเวลา ตี 1:45 ครับโดยการอุ่นเครื่องและฟีฟ่าเวิลด์คัพของทางด้านอินเตอร์มิลานครับตลอด5เกมเนี่ยชนะ3แพ้1เสมอ1ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับส่วนด้านโตริโนครับอุ่นเครื่องมานะครับรวมถึงโคปาอิตาเลียรวมแล้ว5เกมเนี่ยแพ้ไป3ชนะ2ครับถือว่าค่อนข้างวิกฤตอยู่นิดหน่อยนะครับแล้ววันนี้มาเจอทางด้านอินเตอร์สำหรับมุมมองลุงครับในฤดูกาลก่อนครับโตริโนไม่สามารถชนะอินเตอร์ได้เลยทั้งไปและกลับครับเพราะนั้นวันนี้มาเจอกันสำหรับมุมมองลุงอินเตอร์ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับ รูปแบบการเล่นยังค่อนข้างชัดเจน ส่วนทางด้านโตริโน่ครับเสียผู้เล่นสำคัญไปค่อนข้างหลายคน และกองหน้าที่เขามีอยู่อย่างเชอดัมลุงยังมองว่าความคมยังไม่เฉียบขาดพอนะครับเพราะนั้นคู่นี้ครับเพดานเขากล้าให้อินเตอร์มัน1นิดๆลุงมองว่ามีโอกาสที่จะไหลไปเป็น 2-0 ได้ เพราะนั้นคู่นี้จะไปที่อินเตอร์ครับพี่น้องมาที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างทางด้านนิวคาสเซิลเจอด้านลิเวอร์พูลครับในเวลาตี 2ครับโดยผลงานของทางด้านนิวคาสเซิลเกมแรกของพรีเมียร์ลีกเปิดไปแล้วครับเสมอกับแอสตันวิลล่าไปแบบจืดสนิทครับ0-0ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับโชว์ฟอร์มแชมป์เก่าครับชนะบอร์นมัธไป4-2ครับและวันนี้ครับทางด้านลิเวอร์พูลจะต้องมาเยือนถึงเซนต์เจมส์พาร์คถิ่นของนิวคาสเซิลครับโดยฤดูกาลก่อนเนี่ยเจอกันมาทั้งหมด3เกมครับเกมที่บ้านของนิวคาสเซิลจบลงด้วยการเสมอ 3-3 ครับและกลับไปที่บ้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ 2-0 แต่นิวคาสเซิลทำแสบครับในรอบชิงคาราบาวครับสามารถชนะลิเวอร์พูลได้2-1 คว้าแชมป์คาราบาวครับไปครองในฤดูกาลก่อนครับวันนี้มาเจอกันสำหรับมุมมองลุงก็ค่อนข้างสูสีครับแต่ทางด้านนิวคาสเซิลอาจจะขาดกองหน้าตัวหลักอย่างอเล็กซานเดอร์อีซัคครับที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยแหละเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ลงในเกมนี้ครับและไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ด้วยส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับการเสริมทัพของเขาดีอยู่แล้วเกมรุกเฉียบขาดครับเพราะนั้นคู่นี้สำหรับมุมมองลุงเพดานไม่ได้ให้ลิเวอร์พูลมาเยอะเกินไปลุงมองว่าลิเวอร์พูลเกมรุกจัดจ้านกว่าจัดไปทางด้านลิเวอร์พูลเถอะครับพี่น้องก็จบลงไปกับ4คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง